เบลมาทำอะไรคะ
ไม่ดูไดโนเสาร์
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่อไปไหนด้วยนะครับวันนี้นะครับผมจะพาลูกมาโรงหนังครั้งแรก
พี่คนที่ไหนเนี่ย
คนสุพรรณไง
อ๋อใช่เลย
ก็คนบ้านเดียวกันเนี่ยแหละ
งั้นต้องร้องเพลงนี้ได้ดิ
เพลงอะไร
เยาวชนคนดีศรีสุพรรณ
จำให้มันบัญญัติหัดนิสัย
อันนี้ได้นะ
ได้เจอครั้งแรกกันเลยเนี่ยนี่เจ้าของผลงานเพลงอะไรนะ
นี่ได้ กอเอ้ยกอไก่
โอ้คุณช้าง
คุณ
The Rapper
ครับมาทอย The Rapper ครับ
เจอกัน
ตามสบายครับขอบคุณมากครับ
เรารู้สึกตื่นเต้นมากลูกอยากจะเข้าโรงหนังมากตอนนี้หนูมาทำอะไรครับวันนี้
หนูมาดูไดโนเสาร์ครั้งแรก
เรามาดูหนังที่ไหนนะ
เอฟเอฟโรบินสัน
โอ้โห
โอ้โห เวลจะร้องไหมครับ
เวลร้องไห้ไหม
ไม่ร้อง
ไม่ร้องนะเดี๋ยวอีกสักพักหนังก็กำลังจะฉายแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของเจ้ามาเวลกันว่าเมื่อเข้าไปในโรงหนังแล้วจะรู้สึกยังไงจะร้องไห้หรืองอแงอะไรไหมตามไปดูกันเลยดีกว่าครับไปเราเข้ามาในโรงหนังแล้วบ๊ายบายกล้องหน่อย
บ๊ายบาย
ตื่นเต้นเปล่า
เต้น
เห็นจอป่ะน่ะ
เห็น
จอใหญ่เบ้อเร่อเลย
ว่าไดโนเสาร์จะสอนให้มนุษย์รู้จักตัวตนของเรา
การโบราณของไดโนเสาร์เพื่อวิทยาการการแพทย์มิติใหม่แม้ไบโอซินเชื่อว่าจะจัดการพลังแห่งพันธุกรรมได้แต่สังคมยังไม่แน่ใจ ขึ้นอย่างมหาศาลและยังลือกันถึง